กราบกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมโคขุนเคยเคยฝนในวันนี้เราก็จะมา เล่น Free Fire Max กันนะ นี่ Free Fire Max แป๊บ นี่ครับ Free Fire Max นี่เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะ ก็ได้เพิ่มไปแล้วนะ สนุกมากเลยผมก็ได้เพิ่มไปแล้วนะ อัปเดตเมื่อ อัปเดตล่าสุดเมื่อ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Free Fire Max แซงหน้าโปเกมอนมาเลย ดูดิทุกคน เดี๋ยวก็ได้โหลดไปแล้วนะโหลดเตรียมพร้อมไปแล้ว มันจะอยู่ข้างๆ Free Fire ปกติ นี่เข้าไปดิ รอก่อนรอก่อนนะทุกคนรอก่อน นานหน่อย จับตึงก่อนตรงนี้ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมา เล่น Free Fire Max ให้ดูนะ เดี๋ยวเล่น Free Fire Max ให้ดูเลย นานโหลดตาหนึ่งเนี่ย เดอะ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  นี่ครับ Free Fire Max เข้ามาแล้วทุกคนน่าจะอยู่กันแล้วนะ ตอนนี้ Free Fire Max เข้าไทยแล้วครับผม อย่าลืมเด้ออย่าลืมไปโหลดด้วย เดอะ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  นี่ครับ Free Fire Max เราสามารถเอาฟรีเอาเราสามารถเอา ไอ ดี เดิมมาเข้า Free Fire Max ได้นะ เราไม่ต้องไปฝึก เราไม่ต้องไปเอ็นนี่หรอก เราไม่ต้องไปเก็บเวล เพราะ Free Fire Max เขาจะใช้ ไอ ดี เดิมก็ได้ ขอเข้าเข้าไปเลย นี่กดเข้ามาแล้วมันก็ไปจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่ Free Fire Max ปกติเลย แต่ข้างมันก็เปลี่ยนนะ นี่สามารถหมุนรอบได้ สัตว์เลี้ยงก็หมุนได้นะ ตัวละครหมุน ได้ปกติ
Time to slice and dice.
สัตว์เลี้ยงก็หมุนได้ปกติ ไม่ ปกติอะสัตว์เลี้ยงอะ
Time to slice and dice.
หมุนปกติมันหมุนไม่ได้เดียวก็เปลี่ยนปืนได้นะ นี่มือผมยืน <laughs> มืออยู่มาเยอะอยู่นะ อันนี้ก็เป็นแรงนะผมและแพลตินัมสาม ตรงเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เก็บไอวอลนะทุกคน แป๊บหนึ่งต้องหาอย่างเงี้ย เอ๊ะแป๊บนึงลืมรถไปเลย
Time to slice and dice.
ลืมรถเลยอ่ะ นี่ครับรถ นี่ครับอีมีประมาณหกอันนะ โอ้ยนั่นนั่นเพลงนี้ ยังได้เท่ๆหน่อยเหมือนดิฟ โอเค แล้วก็
Time to slice and dice.
เราไปดูไอวอลกันนะ ไอวอลอยู่ด้านหน้าเลย นี่ครับไอวอล นี่นี่นะ
Time to slice and dice.
หันหน้าไปทางนู้นนี่นี่ไอวอล แล้วโอ้ยกดไม่ได้ นี่ครับไอวอล ไอวอลมีสองอันนะ อ่าผมก็จะไปใช้อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็คือการปรับมุมนะแต่ถ้าไม่อยากให้มันไหลก็ปรับมุมเองได้นะ แต่ถ้าอยากเอาอันอื่นก็แค่กดตรงเนี้ยแต่ถ้าอยาก เอา skin ปืนถ้าทุกคนจะกดอ่ะ ทุกคนกดที่ทุกคนกดอย่างเงี้ยแล้วพี่แล้วทุกคนอ่ะไอเนี้ยทุกคนทุกคนก็กดอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลอง อันนี้นะปึ๊บไม่ได้แต่เราต้องลากมานะนี่ลากมาตรงนี้ ลากมาตรงนี้แล้วก็ใส่ลงไป แล้วทุกคนยังไม่รู้นะอ่ะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะทุกคนทุกคนถ้าทุกคนกดตรงเนี้ย ทุกคนกดตรงเนี้ยแล้วเอามาแล้วก็กดตรงเนี้ยมันไม่ได้นะแต่ทุกคนต้องลากออกมา แล้วก็มันจะเป็นสีเหลืองๆแล้วก็กดออกเลย มันจะใส่ให้ งั้น ดูนะ นะทุกคนนี่หนังกระทะ นี่ครับหนังกระทะ กระทะนะไม่ได้ทุกอันเลยนี่กดอะไรไม่ได้ทุกอัน นะ ทุกคน เอ็ม โฟร์ ได้ เอ็ม โฟร์ แต่ เอ็ม โฟร์ มันจะไม่ได้ เนี่ย โอเค เราก็จะไปดูที่ ไหนดี มาไหนดี เดี๋ยวเราจะไปดูเกาะสวรรค์แล้วก็ไปดู สี่ วี สี่ แบบแม็กนะ ไปดูกัน สี่ วี สี่ แม็ก แล้วก็รอให้มันโหลดก่อน แล้วโหลด โอเคนะครับผม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะไม่พูดนะเดี๋ยวผมจะไม่พูดนะโอเค จะพูดเดี๋ยวผมจะพูดเกี่ยวกับเกม เดี๋ยวผมจะไม่พูดนะ Free Fire Max เขาเปิดตัวตั้งเขาเปิดตัว ก็คือยี่สิบแปดกันยายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะทุกคน ตอนนี้คนดาวน์โหลดก็คือ สิบ เอ็ม นะ สิบ เอ็ม ก็คือสิบล้าน ตอนนี้ตอนนี้ Free Fire Max ได้แซงหน้าโปเกมอนที่อยู่อันดับหนึ่งมา ตั้งแต่ปีสองพันหกร้อย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตั้งแต่ ยี่สิบหกกันยายนนะ เกมนี้มันชื่อเสียงโด่งดังของ คนชาวอินโดนีเซียไม่ก็ไม่ก็ ไม่ก็เออบราซิลนะครับทุกคน ไม่ชื่อเสียงมาก ชื่อเสียงมากเลยนะผม บราซิลกับ อินโดนีเซียเนี่ยเขาเขาจะเล่น Free Fire ไม่เป็นประจำเลยครับผม แต่บางทีเขาก็มักจะเล่น Free Fire แบบ Free Fire ปกตินะผม คือแบบ Free Fire Max เขา เขาคล้ายกันมากแต่เปลี่ยนค่าเทคนิคอะไรพวกนี้อะไรพวกนี้นะครับผมแบบอะไรพวกนี้นะ
ถ้าเราอยู่โรงงาน มันก็จะกลับไปโรงงานเหมือนเดิมจ้ะ
ใครเปิดไมค์วะ
เยี่ยมเลย
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตรงนี้ก็คือโรงงานนะ ตรงไอ้นี่ก็คือโรงงานโรงงานดิเออไปเรียกว่าโรงงานนี่ไง ตรงนี้ก็เป็นโรงงานนะโรงงานทำไมชอบเรียกว่าโรงนาจังวะ นั่นนี่ก็คือคนนะของถ้าวิ่งจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ อันนี้ก็กระโดดเหมือนเดิมเลย
First blood.
นี่อืม การย่องเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเดินมันก็จะไม่เหมือนเดิม การชักกระสุนไม่เหมือนเดิม อ่าดูนะทุกคนดูนะ นี่แล้วก็ชักกระสุน
Triple kill.
นี่ครับมันไม่เหมือนเดิมลูกสองด้วยนะทุกปืนเลยอ่ะมันไม่มันไม่เหมือนเดิม และเสียงมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะเสียงเสียงจะเปลี่ยน ก็ จี เอ็ม อัปเดตก็เปลี่ยนนะ ถึงไม่จะอัปเดตมาสามปี อันนี้ก็เปิด Free Fire เขาก็เปิดตัวตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ด ปีสองพันสิบเจ็ด ถ้าทุกคนอยาก ทุกคนทุกคนคิดถึงสมัยก่อนกันใช่ไหม ใช่ผมก็คิดถึง เพราะสังคมเกมมันไม่ดีเลยตอนอัปเดตมาเนี่ย แต่ผมเข้ามาเล่น Free Fire Max รู้สึกมันจะไม่ด่ากันเท่าไหร่นะทุกคน Free Fire Max ไม่ค่อยด่าใครเท่าไหร่ เพราะเขาสนุกกับเกม แต่ Free Fire Max
First blood.
คือเขาสนุกกับ Free Fire แต่ทุกคนน่าจะถึงคิดถึง Free Fire สมัยก่อนจะดี ดูจากสภาพแล้วทุกคนน่าจะคิดถึงอยู่ Free Fire สมัยก่อน เพราะว่าสังคมเกมมันไม่ดี แต่ถ้า Free Fire Max เข้ามาเขาก็ไม่ด่ากันแล้วนะ เขาก็เปลี่ยนยุคเป็นแบบ คือ Free Fire Max ก็ก็ดีอยู่นะ
Double kill.
แต่มันอยู่ที่การด่านี่แหละ ทุกคนอยากไปว่าใครนะ ถึงแม้เขาจะไก่แต่เขาก็มีหัวใจนะทุกคน ทุกคนอย่าไปด่ากันนะ คือแบบผมทุกคนน่าจะคิดถึงสมัยก่อนดีอยู่ดี เพราะผมเพราะผมชอบเล่นสมัยก่อนมาก ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบสังคมเกมสมัยนี้เลยมีแต่คนชอบด่ากันชอบ ทะเลาะกันอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบเลย ทุกคนน่าจะคิดถึงสมัยก่อน ดูจากผมแล้วผมคิดถึงสมัยก่อนที่สุดเลย เพราะผมเพราะผมผมชอบสมัยก่อนสมัยก่อนโคตรสนุกเลยครับผม คือแบบไม่มี Free Fire Max แต่ก็สนุกได้ แต่ปัจจุบันก็ สังคมเกมก็ไม่ดี ไม่แต่ให้เติมได้เติมให้เติมด่ากันด่ากันอะไรพวกนี้ อย่างนั้นก็ยังมีท่าด้วยแล้วมันมี skin ปืนอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้เพิ่ม stat เลย มันก็แค่เปลี่ยนสีกับเพิ่ม stat นิดนึง สังคมเกมสมัยก่อนดีกว่าเยอะ Free Fire Max ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ Free Fire Max ก็ ปกติ Free Fire สังคมเกม Free Fire สมัยก่อนดีกว่าเยอะ ดีกว่าสมัยนี้อีกครับทุกคน ทุกคนน่าจะคิดถึงสมัยก่อนเกินไปอย่างดี ทุกคนน่าจะคิดถึงสมัยก่อนกันดีเพราะสมัยก่อนสังคมเกมโคตรดี แต่สมัยนี้สังคมไม่ดีเลยครับทุกคน สังคมมีแต่แย่สังคมมีแต่แย่ครับทุกคน สังคมมีแต่แย่แต่แย่แต่แย่ทุก นี่เลยครับผม ก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับผมคือสังคมเกม สมัยก่อนดีกว่าเยอะพอผมโดนแอคเนี่ยผมก็ร้องไห้นะผม คือผมก็ไม่ได้หัวเราะอะไรครับแต่เขาหัวเราะนะครับผม รู้จักให้ดีนะผมสังคมเกมต้องดี
Triple kill.
บาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย